สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้เราจะพาทุกท่านมาดูที่ดินเปล่านะฮะอยู่ติดถนน เชียงรายเทิงอยู่ที่ บ้านร่องเผียวตำบลห้วยสักอำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย ที่ดินแปลงด้านหน้าของทุกท่านเลยนะฮะพื้นที่อยู่200กับอีก13ตารางวานะฮะ ด้านหน้าแปลงหันหน้าไปทางทิศตะวันออกนะฮะ อยู่ติดถนน เชียงรายเทิงนะฮะกมที่18นะฮะกมที่18ด้านหน้าแปลงก็จะกว้างอยู่ที่16เมตรนะฮะความลึกอยู่ที่52เมตรนะฮะแล้วก็ด้านหลังจะกว้างนิดนึงนะฮะกว้างอยู่ที่18เมตรนะฮะ เป็นพื้นที่ถมแล้วล้อมรั้วกำแพงถาวรไว้4ด้านนะฮะพร้อมสร้างบ้านได้เลยนะฮะเป็นพื้นที่ถมนานนะฮะมีสิ่งปลูกสร้างนะฮะแต่ว่าใช้ไม่ได้แล้วนะฮะคงจะเป็นบ้านสวนรีสอร์ทเมื่อก่อนนะฮะเจ้าของเข้ามา พักอาศัยอยู่ในพื้นที่ ในพื้นที่ก็จะมีต้นลำไยอยู่ประมาณ13ต้นนะฮะอยู่ในพื้นที่ เป็นพื้นที่ปรับถมนานแล้วนะฮะ ตัวบ้านนี่ใช้ไม่ได้แล้วนะฮะเมื่อกี้เราเช็คสภาพให้แล้วนะฮะ ควรต้องรื้อนะฮะควรต้องรื้อทำใหม่ นี่ฮะ เป็นบ้านหลังเล็กๆนะฮะบ้านไม้ผสมปูนนะฮะรื้อทำใหม่ดีกว่านะฮะ ในพื้นที่ก็จะ มีต้นลำไยนะฮะ ด้านหน้าก็จะติดถนนนะฮะติดถนนเชียงรายเทิง หน้ากว้างนะฮะหน้ากว้างอยู่ที่16เมตรนะฮะ รูปแบบแปลงสวยเลยนะฮะติดถนนด้านหน้าก็จะเป็นถนนเป็นเส้นตรงนะฮะ เจ้าของเขาตั้งราคานะฮะอยู่ที่ 1,800,000 บาท กับพื้นที่2งาน13ตารางวาก็ต่อรองได้นะฮะเขาบอกว่ามาต่อรองได้ และ อีกไม่นานนะฮะตรงนี้ก็จะเป็นถนน สี่เลนนะฮะมีโครงการขยายถนน มาแล้วนะฮะบางพื้นที่ก็ ไหลทางเริ่มเคลียร์แล้วนะฮะทุกท่าน หน้าแปลงก็จะติดถนนสี่เลนเลยนะฮะ ก็ระยะ ไม่เข้าตัวพื้นที่แน่นอนนะฮะเพราะว่าจาก เสาไฟฟ้านะฮะเสาไฟฟ้าก็จะอยู่ห่างจากพื้นที่ก็อีกเป็นเมตรหนึ่งนะฮะ
นี่หน้าบ้านน่าจะได้
ก็จะอยู่ตรงประมาณต้นไม้นี่นะฮะแล้วก็จะมีไหลทางอีกเหลืออีกนะฮะเหลืออีกเยอะแยะเลย เพราะว่า ช่วงนี้กับถนนเดิมนะฮะก็ห่างประมาณ15 เมตรแล้วนะฮะทุกท่าน ขยายถนนไม่เข้าพื้นที่นะฮะไม่เข้าพื้นที่ไม่มีการเวนคืนนะฮะ ตีเป็นที่เปล่านะฮะตีเป็นที่เปล่าล้อมรั้วแล้วให้สี่ด้านนะฮะ ล้อมรั้วทั้งหมดแล้วสี่ด้าน ติดถนนด้านหน้าก็จะเป็นถนนเส้นตรงเลยนะฮะลูกค้าเนี่ยฮะตรงแบบนี้เลย ไม่คดโค้งนะฮะไม่คดโค้ง นี่ฮะตรงแบบนี้เลยนะฮะ2 งาน 13 ตารางวานะฮะ1,800,000 บาทต่อรองได้นะฮะต่อรองได้มาต่อรองเลยนะฮะไฟฟ้าน้ำประปาหน้าแปลงที่ดิน รั้วนะฮะรั้ว4ด้านถมให้แล้วนะฮะลูกค้า ห่างจากสนามบินแม่ฟ้าหลวงก็26 กิโลเมตรนะฮะโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์21 กิโลเมตรนะฮะ ห่างจากตลาดสดห้วยสักอยู่ที่ 2.8 กิโลเมตรนะฮะ รั้วนี่แข็งแรงเลยนะฮะรั้วนี่แข็งแรงเลยทีเดียว ฉาบนอกฉาบในด้วยนะฮะ ทำความสะอาดทาสีนะฮะ จะได้รั้วใหม่เลยทีเดียว แล้วก็ไม่ต้องถมนะฮะไม่ต้องถมดินด้วยนะฮะ ด้านหลังก็จะได้วิวเขาแบบนี้เลยนะฮะทุกท่านเพราะว่าเราเข้ามาอีกแปลงหนึ่งที่ติดกับแปลงของฝั่ง ที่จะขายนะฮะตรงนั้นมันเป็นต้นไม้เยอะนะฮะ ขออนุญาตลัดพื้นที่ตรงนี้มานะถ้าเราเคลียร์ลิงพื้นที่โล่งๆแบบนี้นะฮะก็จะได้วิวนี้เลย อยู่ใกล้กับศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะฮะหมู่บ้านด้วยนะฮะ ดูรูปแปลงแล้วเมื่อก่อนก็น่าจะเป็นแปลงเดียวกันนะแล้วก็พี่น้องแบ่งกันหรือเปล่าก็ไม่รู้นะฮะ นี่ฮะถ้าเคลียร์ดีๆนะฮะ เคลียร์ลิงพื้นที่ดีๆก็จะได้วิวแบบนี้เลยนะฮะ วิวด้านหลังสวยเลยนะฮะ เพราะโซนด้านหลังนี้ต้นไม้มันจะค่อนข้างเยอะเลย นี่ฮะต้นไม้จะรกทึบหน่อยนึง ปรับพื้นที่นะฮะ สองแปลงนี้ขนาดใกล้เคียงกันเลยนะฮะ
ม่อนธาตุซักเลย
นี่ฮะด้านหลัง
นอนม่อนธาตุ
เห็นวิวแบบนี้เลยนะฮะเห็นวิวแบบนี้เลย เคลียร์พื้นที่ปรับพื้นที่ดีๆนะฮะตัดต้นไม้ออก บ้างนะฮะถ้า
11 ต้นน่ะต้นลำไย
ไม่ต้องการต้นลำไย11 ต้นเลยเหรอฮะ
ใหญ่แล้ว
ก็จะประมาณนี้นะฮะลูกค้าจะประมาณนี้เลย นัดดูพื้นที่ได้ตลอดนะฮะ โทรนัดล่วงหน้านิดนึงนะฮะ ด้านหน้าแปลงหันหน้าไปทางทิศตะวันออกนะฮะ ลูกค้าท่านไหนสนใจ พื้นที่ติดถนนนะฮะก็สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียด เพิ่มเติมมาได้ที่ 0932927167 หรือว่า ทักไลน์วสันต์ .thailand นะฮะสำหรับคลิปนี้ขอลาทุกท่านไปก่อนโปรดติดตามต่อคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ